านขนมญี่ปุ่นในประเทศอินเดียค่ะ <laughs> แต่ สัญชาติ
Okay, wait na.
ของคนไทยนะเจ้าของร้านมาเปิดแบรนด์ที่นี่เนาะ
Wait, please. Okay na.
โอเค โอเค นี่ อืม โอเค good yummy <laughs> now <laughs> อืม ร้อนๆเลยค่ะ มีข้าวโพดด้วย อร่อยค่ะ อืมโอปันยากิ อืม ชีสเยิ้มๆ อืม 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 เยิ้มเลยค่ะชีส
भैया
อืมครับ ชีส เยิ้มๆเลยค่ะ
भैया जी give me twenty.
ใส่ชีสแล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วย
दो सौ का नोट दिए तीनों
อ้าว อืม ขนมรอบดึก
Hello.
โอเค
आईना
โอเคเลย อร่อยมาก อืม ชีสเยิ้มๆ
कट कर दे क्या?
हाँ, कट करके दियो,
อืม
चार टुकड़ा कर दे।
มีคัดด้วย
हाँ ठीक है।
อืม อื้อหือ
Okay.
กินสองชิ้นนี่สงสัยจะอิ่มไปถึงพรุ่งนี้สงสัยต้องเอากลับบ้านแล้วล่ะไม่ไหว <laughs> สองชิ้น
I do cameras both are okay.
อือหือ อือหืออืม อื
I do both are.
ม ค่ะ
เขาบอกเขาจะถ่ายให้เอาไหม
เอาถ่ายรูป อ๋อไม่เป็นไร
No?
นี่อืม
Okay. Yourself only.
อืมอืมค่ะ
คัสตาร์ดอร่อยนะพี่
อร่อยอืมอืม
กินได้ไหม
เนาะกินชีสชีส
มันไม่หวานมาก
अच्छा है ना?
ชีสเยิ้มๆค่ะอืมเยิ้มๆ
ฉันชั่งน้ำหนักละ
อืม
ห้าสิบสอง
อืม